สวัสดีครับ ผมรองเป็นไทยคณะทำงานไซเบอร์วัคซีนครับ เราจะรับมือกับแก๊งดูดเงินยังไงนะครับ คือเมื่อกี้เป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆเลยที่มีเพื่อนที่เรียนผู้กำกับกับผมเนี่ยโทรมาหาผมครับ บอกว่าผู้กำกับที่เป็นตำรวจเนี่ยที่อยู่กับเขาเนี่ยโดนมิจฉาชีพหลอกให้กด ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม แล้วก็ถูกควบคุมเครื่อง ซึ่งพอถูกควบคุมเครื่องแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไง มันไม่สามารถกดปุ่มอะไรได้เลยครับ จะออกจากแอปก็ไม่ได้ เขาก็รีบทำการถอดซิมนะครับ แล้วก็จะกดปิด Wi-Fi ก็ปิดไม่ได้ เพราะมันเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตอยู่ ก็กลัวว่าคนร้ายจะดูดเงินไป เขาก็รีบวิ่งออกไปข้างนอกนะครับ จากออฟฟิศที่ทำงานเพื่อเอาไปอยู่ในจุดที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เพื่อให้คนร้ายไม่สามารถควบคุมต่อได้ จริงๆ มันมีวิธีที่สามารถปิดหรือ restart เครื่องได้ครับ ก็ เลยนึกว่า มันเป็นเรื่องนึงเลยนะครับ ที่เราควรออกมาทำให้ความรู้กับประชาชนในการเมื่อเจอแอปดูดเงินแล้วเรารู้เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ นอกจากการถอดซิม การปิด Wi-Fi การเอาเครื่องโยนลงน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยจริงๆมันสามารถปิดเครื่องและ restart เครื่องได้ ด้วยปุ่มที่อยู่ข้างเครื่องนะครับ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นปุ่มปิด ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง มือถือมันทำฟังก์ชันใช้งานไว้ให้สามารถเปิดปิดได้ครับ แต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อก็แตกต่างกันทำยังไงผมจะมาสอนครับ อย่างแรกครับถ้าเป็นมือถือ iPhone นะครับ อันนี้ผมเป็นหัวเว่ยนะครับ พอดีผมใช้ iPhone ถ่ายภาพอยู่ การเปิดปิดของ iPhone เนี่ยทำได้ด้วยการ กดปุ่มเพิ่มเสียง 1 ครั้ง ลดเสียง 1 ครั้ง แล้วก็กดปิดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ยาวเลยจนกว่าหน้าจอจะดับไปแล้วขึ้นเป็นโลโก้ Apple เนี่ยแหละครับคือการเปิดปิดเครื่องแล้ว เดี๋ยวผมจะมีภาพขึ้นให้เห็นด้านข้างด้วยนะครับ ว่ากดปุ่มไหนปิดปุ่มไหนแล้วหน้าตาเวลามันปิดเป็นอย่างไรนะครับจะได้ดูไปพร้อมกัน ถ้าทำอย่างนี้มันก็จะถือว่าตัดการเชื่อมต่อจากแก๊ง call center ไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็น Samsung นะครับ Samsung ทำอย่างไร Samsung เช่นเดียวกันครับ ต้องกดปุ่มกดลดเสียงก็คือกดลดเสียงนะครับ เวลาเราเพิ่มลดเสียงก็อยู่ด้านข้าง แล้วก็กดปุ่มปิดค้างไว้นะครับ ปุ่มก็จะขึ้นด้านข้างเช่นเดียวกัน กดค้างไว้ 15 วินาทีจนกว่าจะดับนะครับ บางที 15 วินาทีอาจจะยังไม่ดับเพราะเราอาจจะนับในใจไม่เท่ากัน กดจนดับไปแล้วก็ขึ้นเป็นโลโก้ Samsung ขึ้นมา อันเนี้ยก็จะทำให้คุณสามารถกลับมาควบคุมเครื่องได้ละ สามารถเปิดปิด Airplane Mode ปิด Wi-Fi ได้ แล้วก็ค่อยไปล้างเครื่องไม่ให้มิจฉาชีพทำได้ อันนี้สำหรับ Samsung นะครับ ถ้าหัวเว่ยทำยังไง หัวเว่ยง่ายๆเลยครับ กดปุ่มปิดค้างไว้นะครับ ประมาณ 8 วินาที ก็หรือกดค้างไว้จนกว่าเครื่องจะดับ แล้วก็ขึ้นโลโก้หัวเว่ยขึ้นมา อันนี้ก็จะทำให้เครื่องของคุณถูกตัดการติดต่อจากมิจฉาชีพเช่นเดียวกัน Oppo นะครับ vivo หรือ Realme นะครับ หรือเครื่องต่างๆที่เป็น Android ส่วนใหญ่เนี่ยก็คล้ายๆหัวเว่ยครับ กดแค่ปุ่มปิดทีเดียวนะครับ ปิดค้างไว้เลย ก็จะทำให้สามารถตัดการเชื่อมต่อได้ ก็นี่แหละครับเป็นวิธีเบื้องต้นในการที่ถ้าเรารู้ตัวว่าเราโดนมิจฉาชีพควบคุมมือถือเราแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีเพื่อเป็นการตัดการเชื่อมต่อไม่ให้เขาควบคุมมือถือเราได้นะครับนอกจากการถอดซิมการปิด Wi-Fi เพราะโปรแกรมของมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันสามารถล็อกได้นะครับว่าไม่ให้เรากดปุ่มอะไรได้เลยมือถือจะเหมือนมือถือหน้าจอค้างสิ่งที่ทำได้ 1 ถอดซิม นะครับเอามือถือออกไปนอกบ้านหรือสิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือการปิดเครื่องแบบที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับเพราะเวลามันเกิดเหตุแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะไม่มีสติอาจจะจำไม่ได้ว่าทำอย่างไรเป็นไปได้ให้ดูคลิปนี้แล้วก็จำไว้แล้วก็อาจจะแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักเอาไปใช้ต่อเอาไปฟังกันพอมันเกิดสถานการณ์แล้วเนี่ยอย่างน้อยถ้าไม่ได้เกิดกับเราเองเกิดกับเพื่อนของเราเรายังบอกเพื่อนได้ว่าอ๋อปิดอย่างนี้สิ iPhone ปิดแบบนี้นะ Samsung ปิดแบบนี้นะ Huawei ปิดแบบนี้นะ Android เครื่องอื่นๆปิดแบบนี้นะอย่างเงี้ยแหละครับคือวิธีการที่จะสามารถป้องกันคุณจากมิจฉาชีพได้เพิ่มขึ้นครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับถ้าชอบหรือถ้ารู้สึกว่ามีประโยชน์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเพื่อ ช่วยกันป้องกันและสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ของภัยออนไลน์ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปพบกันใหม่ครับ